สวัสดีครับ นี่คือกอไผ่รวกนะ แต่ว่าเนื่องจากว่าขาดการดูแล ตัดฟันต้นนะ มันก็เลยหนาอย่างนี้เนื่องจากว่าผมไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ยิงมันก็ง่ายมันสะดวกในการขยายพันธุ์วันนี้ผมให้ดูนะ เราเห็นไหม เราจะเอาพวกนี้เลยครับเอาไอ้เนี่ยลำต้นเนี้ยที่มันอยู่นอกๆเนี่ยเหมือนต้นนี้นะเดี๋ยวผมชี้ให้ดูต้นนี้เราไล่ไปฮะมันอยู่ด้านนอกเห็นไหมครับ พอมันอยู่ด้านนอกเราทำยังไงครับเราตัดครับเนี่ยตอนนี้คือผมตัดมาแล้วนี่เนี่ย เนื่องจากว่าผมมีคนเดียวนะผมตัดเรียบร้อยแล้วแล้วมาดูนะผมทำยังไงครับ วิธีการนี่ ผมโน้มเลยนะ ดูนะ แล้วท่านดูนะเดี๋ยวท่านดู เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยว ง่ายนิดเดียวครับถ้าท่านเจอไผ่รวกอย่างนี้ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะครับ